คนอร่อยมากอยากให้ลอง
พี่หัวใจเขียวถามว่ามาร์ชเมลโล่1 กิโลตะกร้าไหนคะ
เมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่เลย
เดี๋ยวปักขึ้นมาให้นะคะ
ปักหมุดให้แล้วค่ะ
ปักให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่นี่เลยถุงนี้นะ1 โลนะขายดีมากนะคะลูกค้าไปดูรีวิวได้เลย ล่าสุดอะพี่กด repost ไป ทุกคนลองไปดูใน repost ดิ มีลูกค้ามารีวิวให้ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยถุงใหญ่กว่าตัวลูกค้าอีกอะ
ที่ลูกค้าอุ้ม
ลูกค้ากอดเป็นหมอนข้างเลยเห็นปะเนี่ยลูกค้ารีวิวให้ขอบคุณมากๆเลยนะคะเป็นนายหน้าปักตะกร้าขายดีมาก คลิปนี้พี่เขาได้ค่าคอมเยอะมากทุกคนเนี่ยถุง1 กิโลแต่อันนี้เขาซื้อไม่กินนะ ทุกคนดูเห็นไหมตรงปกเหมือนที่ตุ๊กเทหน้าไลฟ์เลย ถ้าใครอยากดูรีวิวสินค้านะลูกค้าสามารถกดดูที่ตุ๊กกด repost ไว้ได้เลยนะคะเพราะว่าตุ๊กจะชอบกด repost รีวิวของลูกค้าไว้ในช่องนะเข้าไปดูได้ เผื่อขี้เกียจไปหารีวิว ออเดอร์ถัดไป ที่ปาริชาติ เขานัดกันมามาร์ชเมลโล่1
<laughs> ผักอีกหนึ่ง
ผัก1บอกแล้วว่ามันขายดีจริงๆทุกคน มาร์ชเมลโล่1ผัก1ใครที่แบบจะกินมาร์ชเมลโล่ทุกคนถ้าซื้อไปกินเองอะ
ปัจจุบันอยู่ไหนวะ
กดถังไปก็พอ ไม่ต้องซื้อไปถุงฟอยล์ถุงฟอยล์มันเหมาะสำหรับ ซื้อไปแจกซื้อไปขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในตะกร้ามาร์ชเมลโล่มันจะมีอยู่3ตัวเลือกนะคะ
ใช่มี 3ไซส์นะดูดีๆ เดี๋ยวนี้ใน1ตะกร้าตุ๊กอาจจะมีหลายตัวเลือกนะทุกคนเพราะว่าแบบ ลูกค้าแบบอยากกินหลายๆแบบ ฮะ
ทำไมสารพันเขาไล่หาเราอ่ะ
อ๋อพิมพ์ไปกับพี่
พี่นก
คือพี่อะอยากถ่ายนะแต่ว่าอยากแบบ อยากเทนะแต่ว่าบางตัว แม่งเทไม่ได้
ที่จริงสารบอลมันต้องนั่งกิน
ต้องทั้งเททั้งเก็บ ต่อไปนะคะพี่พกามาศปทุมธานีนะ
มาร์ชเมลโล่อีกแล้ว
<laughs> พี่เหมือนเดจาวูเลยอะ
<laughs>
ผักหนึ่งมันเมลอนหนึ่งอีกแล้วเพิ่งแพ็คไปนี่หว่า ลูกค้ากดแบบนี้มาเยอะมากเลยอะ
พี่นก บอกสั่งแล้วค่ะพิสตาชิโอแมคคาแล้วก็ไข่เต่า
นานขอบคุณค่ะพี่นกลูกค้าสามารถกดแบบหลายๆอย่างรวมกันได้เลยนะเพราะว่า
หยิบเลย 3-4คน
มันจะไม่เสียค่าส่งนะคะทุกคน
หยิบเลย แม่ต้องใส่ไปแล้ว ไปแก้น้ำมูกไหลไม่มีประโยชน์แล้ว
พิตาชิโอแมคคาไข่เต่าเอามาให้พี่ลูกค้าดูหน่อย ว่าได้แบบไหนไปบ้าง
ไข่เต่า
ไข่เต่านะลูกค้านี่นะที่ลูกค้ากดไปไข่เต่ามีไซส์เดียวตอนนี้เพราะว่าของจะหมดแล้วพิตาชิโอหนูไม่รู้ว่าพี่กดไซส์ไหนมาเดาว่าไซส์นี้
แม่ค่ะ แม่ค่ะ
แมคคาไม่แน่ใจพี่กดแมคคาไซส์ไหนมาผูกเสื้อพี่หน่อยดูเสื้อพี่หลวมวะจะหลุด
จะโชว์เซ็ก
นมจะออก
จะโชว์เซ็กซี่อีกแล้ว
ผูกแน่นๆหน่อย ดึงแน่นๆเลยโอเค <laughs> แน่นจริงเดี๋ยวหายใจไม่ออก
จะไม่ออก ลูกค้าถ้าเป็นถั่วพิตาชิโอนะคะ
โอเค
จะปักหมุดตะกร้าขึ้นมาให้
นี่อ่ะทุกคน แมคคา1 โลโอเคโหหนูหยิบถูกมากเลยนี่เลยพี่แม่แบบนี้
เซตนี้เลยกล่องใหญ่ค่ะ
เซตนี้ ใช่ แต่ไม่รู้ว่าสั่งถั่วพิตาชิโอไซส์นี้หรือเปล่านะหนูไม่แน่ใจหนูเดาเอา โอเคไปเลย เดอร์ถัดไปนะคะเดอร์ถัดไป เดอร์ถัดไปมาแล้ว เห็ดหอม1แถม1
ขายดี
ขายดีนะ
ใช่ วันนี้แพ็คไปเยอะมากแล้วหนึ่งแถมจริงบางคนสั่งสองสั่ง
จริงเหรอ แต่ว่าแทบจะไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะ
ใช่ถ่าย
ลูกค้าเขาตาดีเขาเห็นเอง
ไม่ได้ถ่ายเลยด้วยซ้ำ
อ๋อเห็ดหอม1แถม1 99 บาทนะคะอ๋อนี่ไงที่เราบอกว่าในผักกรอบอ่ะมันจะมีเห็ดอยู่น้อยมากแนะนำให้ซื้อแยกมันจะถูก
เอาไปมิก
ก็ลูกค้าก็เลยซื้อเห็ดหอมอะไปมิกเพิ่มในผักกรอบแน่เลยก็เลยมาแบบนี้นะคะโอเค รู้เรื่องนะอันนี้ไอห่อนะห่อเล็กอะ ห่อ โอเคสวยงามตามท้องเรื่องมีแตกบ้างอะไรบ้างนิดหน่อยนะคะไปไหน อ๋อ
พี่แอมเขาบอกว่าซื้อมาร์ชเมลโล่1 กิโลแล้วค่ะ
โอ้ พี่แอมอันนี้เอาไปกินเหลือไปแจกเหลือไปขาย หรือว่ากินด้วยแจกด้วย